อร่อยเลิศ อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้อยากจะชวนมาร้านอาหารชื่อว่า 13 เหรียญร้านเขาเกือบจะ 50 ปี แต่ร้านนี้สาขา Sukhumvit 49 ทำ presentation รูปแบบใหม่ อยากให้คนรุ่นใหม่ได้มาชิมนะคะ เรามาคุยกับเจ้าของร้าน คุณพรวรินทร์นิติวนกุล สวัสดีนะคะน้องกิฟค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ฟังจากน้องกิฟว่า 13 เหรียญของเรา วันนี้ภูมิใจนำเสนออะไรจ๊ะ
ค่ะก็ 13 เหรียญสาขา Sukhumvit 49 นะคะ จะเป็นสาขาที่เพิ่งเปิดใหม่ล่าสุดค่ะ อายุประมาณ 4 ปีค่ะ สาขาเนี้ยจะเป็นเปิดในรูปแบบโฉมใหม่เลย ก็คืออาหารอาจจะเป็นอาหารแบบดั้งเดิม แต่ว่าเราจะนำมาจัดให้ทันสมัยขึ้นให้เข้ากับยุคสมัยณปัจจุบันค่ะ เมนูที่ขายดีที่สุดของที่ร้านนะคะ ก็คือจะเป็นไก่阿拉สก้าค่ะ จะเป็นตัวสะโพกไก่อะค่ะนำไปชุบแป้งชุบเกล็ดขนมปังทอดนะคะ ตัวไก่ตัวนี้มันจะไม่แห้งจุยซี่กำลังดีทานคู่กับซอสเกรวี่ค่ะ เครื่องเคียงของไก่阿拉สก้าเนี่ยจะเป็นสปาเกตตี้ซอสไก่ค่ะ ยังเป็นสูตร original อยู่ค่ะ ทานคู่กันก็คือจะรสชาติอูมามิมากๆ
อร่อยมากลงตัวกันเป๊ะเลยทุกโต๊ะมาต้องสั่งประทับใจแน่นอน ไปเมนูที่2สิจ๊ะ
หอยลายอบเนยกระเทียมนะคะ ความเด็ดคือเราอะนำหอยลายอะค่ะไปอบเครื่องเนยกระเทียมที่เป็นสูตรเด็ด 49 ปีของที่ร้านจะใช้เป็นเนยแท้ค่ะ คือมั่นใจได้เลยว่ารสชาติจะอร่อยเหมือนถึงเครื่องแน่นอนค่ะ จะมาเป็นเซตคู่กับขนมปังกระเทียมค่ะ ขนมปังกระเทียมของเราอะจะกรอบอร่อยแล้วก็เข้มข้นมากๆ คือลูกค้าส่วนมากที่สั่งหอยลายอบเนยกระเทียมอะค่ะ จะต้องสั่งขนมปังกระเทียมเบิ้ลเพิ่มเลยค่ะ เมนูต่อไปนะคะจะเป็นเมนูสลัดทาโก้ค่ะ คือตัวแป้งอะค่ะมาทำเป็นกระทงค่ะ ทานคู่กับก็มีเครื่องทะเลค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีกุ้งนะคะปลาหมึก มีหอยลาย มีหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์ สลัดนะคะ มีสลัดผลไม้แอปเปิลแล้วก็สับปะรดคู่กับน้ำสลัด
ค่ะ
Thousand Island ค่ะ สูตรของคุณพ่อที่ทำมาโอ้ยตั้งแต่เปิดร้านเลยค่ะ
อ๋อ
ก็ยังใช้สูตรเดิมแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็คือเราจะลดน้ำตาลนิดนึงเพื่อความ healthy ด้วยค่ะ
ไปเมนูต่อค่ะ
ก็อันนี้จะเป็นพิซซ่า Hawaiian ค่ะ
ค่ะ
ของเรามันเป็นออกแนวไทยๆ เป็นฟิวชั่นนิดนึงค่ะ มันจะไม่ได้เลี่ยนเหมือนพิซซ่าเป็นอิตาเลียนพิซซ่าค่ะ ความอร่อยของแฮมอะค่ะ จะตัดเลี่ยนคู่กันกับสับปะรดได้อร่อยมากๆเลยค่ะ
แต่อีกหนึ่งซุปที่ทุกโต๊ะมาต้องสั่งเลยค่ะ
ก็คือซุปข้าวโพดค่ะ ความอร่อยของเราก็คือเราใช้ข้าวโพดหวานที่พิถีพิถันคัดสรรมาอย่างดีค่ะ ความหวานของข้าวโพดจะตัดเลี่ยนได้กับความเค็มของซุปมากๆเลยค่ะ ก็คือทานแล้วอูมามิสุดๆ จะถูกใจตั้งแต่เด็กเล็กไม่กี่ขวบยันรุ่นอากงอาม่าได้ทุกรุ่นเลยค่ะ
เครื่องดื่มเราเป็นไงจ๊ะ
ที่แนะนำก็จะเป็นชาไทยค่ะ ร้านนี้เปิด 11 โมงถึง 3 ทุ่มค่ะ
ค่ะอยากให้แวะมาคุณจะถูกอกถูกใจและวันนี้เลยต้องขอการันตีความอร่อยเด่นเลิศเป็นพิเศษให้กับ 13 เหรียญนะคะ Sukhumvit 49 เป็นอร่อยเลิศ
เชิญมาได้ที่ร้าน 13 เหรียญสาขา Sukhumvit 49 ตั้งอยู่ภายในพื้นที่โครงการ The Racket Club ตึก 4 โปรแรงอร่อยเลิศกับ AIS
อร่อยเลิศกับคุณหรีดและ AIS ยินดีจะมามอบสิทธิพิเศษให้กับคุณลูกค้านี่ค่ะ วันนี้หรีดอยู่ 13 เหรียญสาขา Sukhumvit 49 เพียงคุณแค่ใช้ AIS Point 1 คะแนนจะสามารถแลกรับ
แลกรับส่วนลด 10% สำหรับสาขา Sukhumvit 49 เมื่อรับประทานที่ร้านสั่งกลับบ้านหรือ Delivery ตรงกับทางร้าน ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 31 ตุลาคม 2568 ค่ะ ขอขอบคุณ AIS นะคะ ที่ช่วยแนะนำร้านอาหาร 13 เหรียญสาขา Sukhumvit 49 เราพร้อมเสิร์ฟความอร่อยให้ทุกๆท่านแล้วค่ะ
กลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8:45 นาทีวันนี้ต้องลาไปก่อนขอขอบคุณแฟนๆรายการที่รับชมสวัสดีนะคะ อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมจืออีติ้งเย่าผิงฉังต้องกินค่ะ